สวัสดีค่ะ พบพ้อกับสาระดีๆ เกี่ยวกับการเกษตรและวิถีชีวิตบ้านๆ กับช่องบ้านนอกคอกนาอีกแล้วเด้อค่ะ ก่อนสิไปรับชมคลิป อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง เพื่อเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อค่ะ ค่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้เนาะค่ะ ก็สิพามาชมหญ้านรกจักรพรรดินะคะ ที่พร้อมสิไปเป็นท่อนพันธุ์เนาะค่ะพี่น้อง ที่พี่น้องเห็นลักษณะต้น มีแต่ลำต้นจั่งซี้เนาะค่ะ ก็คือว่าช่วงหนึ่งเราไปธุระ ก็เลยให้ยายหรือว่าย่าน้องต้นข้าวเนี่ยค่ะ เพิ่นตัดเอาใบกับยอดไปเลี้ยงงัวเนาะค่ะ เพราะถ้าสิให้ยายตัดทั้งต้นแล้วก็ต้องเข้าเครื่องปั่น ยายก็สิบ่สะดวกเนาะค่ะ ก็เลยให้เพิ่นตัดเอาแต่ใบกับยอดไปเลี้ยงงัวเนาะค่ะ พอแต่เราเสร็จธุระกลับมาเนาะค่ะ ก็เลยสิมาตัดเอาลำต้นพวกนี้เนาะค่ะ ไปเก็บไว้เป็นท่อนพันธุ์ เพื่อสิปลูกในบริเวณที่เรามีพื้นที่ว่างเนาะค่ะพี่น้อง สำหรับคุณสมบัติของหญ้านรกจักรพรรดิเนาะค่ะ เป็นหญ้าที่ต้นใหญ่นะคะ ต้นใหญ่ใบหนา ใบดกเนาะค่ะ ใบเพิ่นก็บ่แห้งบ่เหลืองง่ายเนาะค่ะพี่น้อง ใบเขียวอยู่ตลอดเนาะค่ะ ลำต้นใหญ่อวบน้ำเนาะค่ะ เฮ็ดให้เพิ่นบ่แข็งเนาะค่ะพี่น้อง แล้วก็ถ้าพี่น้องมีเครื่องปั่นนะคะ ก็สามารถสับเอาต้นมันแล้วก็ไปปั่นออกมาเป็นชิ้นน้อยๆนะคะ งัวก็สิสามารถกินได้ทั้งเบิดทั้งลำเลยค่ะ งัวควายเนาะค่ะพี่น้อง แต่ถ้าบ่อยากจ่งให้มันเป็นต้นใหญ่ๆจั่งซี้เนาะค่ะพี่น้อง ถ้าบ่มีเครื่องปั่นเนาะ เราก็ตัดอายุประมาณเดือนหนึ่งนี่ค่ะ อายุประมาณเดือนหนึ่งก็ตัดได้เลย อันนั้นก็คือมันสิบ่แข็งเนาะค่ะ บ่ต้องเข้าเครื่องปั่น งัวควายก็สามารถกินได้ทั้งเบิดทั้งลำเนาะค่ะ อายุประมาณ 30-40 มื้อประมาณนี้เนาะค่ะ อันนี้ค่ะ ในสวนเราก็มีแพงโกลาแซมอยู่หน่อยหนึ่งเนาะค่ะพี่น้อง อันนี้เป็นสวนหน้าคอกงัวเนาะค่ะ ซึ่งหญ้านรกจักรพรรดินี่ก็เป็นหญ้าอยู่ในตระกูลของหญ้าเนเปียเนาะค่ะพี่น้อง เนเปียบ่ว่าสิเป็นเนเปียยักษ์ เนเปียปากช่องหนึ่ง เนเปียแคระ เนเปียนี่ก็มีหลายสายพันธุ์เนาะค่ะ แต่คิดว่าหญ้านรกจักรพรรดินี่ก็เหมาะสำหรับเกษตรกรนะคะ ผู้ที่เลี้ยงงัวควายเนาะค่ะพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นให้ผลผลิตสูงเนาะค่ะ ต้นใหญ่ใบหนา ใบดก ลำต้นอวบน้ำเนาะค่ะ บ่แห้งบ่เหี่ยวง่ายเนาะค่ะ ทนแล้ง อันนี้มันเริ่มสิป่งยอดขึ้นมาแล้วค่ะพี่น้อง <laughs> พร้อมที่จะเอาไปปลูกได้เลยค่ะ หลังจากที่ได้ลำต้นมันมาแล้วเนาะค่ะ ก็สิมาสับออกเป็นท่อนๆ พ่อน้องต้นข้าวเพิ่นสับประมาณสองข้อตาเนาะค่ะพี่น้อง สองข้อตา เพื่อสิเอาไปเตรียมปลูก เฮาได้ต้นพันธุ์ ทีแรกเฮาได้ต้นพันธุ์มาแต่ไสวะติ เฮาก็สั่งซื้อมาจากทางเฟซคือกันล่ะค่ะพี่น้อง สั่งซื้อมาทางนำเฟซแล้วก็มาปลูกขยายพันธุ์ ตอนนี้ก็ขยายไปได้หลายเติบ แบ่งพี่น้องข้างเคียงแหน่นะคะ คลิปนี้ก็พาชมท่อนพันธุ์นรกจักรพรรดิเนาะค่ะ เอาไว้ส่ำนี้ก่อน หวังว่าสิเป็นประโยชน์กับพี่น้องเนาะค่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ